การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมามีรัฐมนตรีที่ลงสมัครรับเลือกตั้งหลายคนแต่ก็มีทั้งที่สอบได้และสอบตกซึ่งหากดูจากจำนวนรัฐมนตรี 35 คนมีผู้สอบได้ 29 คนและสอบตก 6 คน โดยมีนายสุประชัยโพสุรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของพรรคภูมิใจไทยเขต 1 จังหวัดนครพนมและเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมซึ่งย้ายมาจากพรรคพลังประชาชนที่ถูกยุบพรรคไปและไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยซึ่งแพ้กับนายยุทธจักรเรืองวรบูรณ์ของพรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคภูมิใจไทยมีรัฐมนตรีในสังกัดสอบตก2คนโดยอีกคนคือนายสุชาติโชคชัยวัฒนากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมโดยอยู่ในรายชื่อบัญชีรายชื่อลำดับที่ 16 ขณะที่พรรคภูมิใจไทยได้สสบัญชีรายชื่อเพียง5คน รัฐมนตรีคนที่2ที่สอบตกคือนายชัยยศจิระเมธากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงสมัครในเขต 4 อุดรธานีในนามพรรคประชาธิปัตย์เดิมอยู่กับพรรคเพื่อแผ่นดินแพ้กับนายขจิตชัยนิคมจากพรรคเพื่อไทย คนที่3นายสุวิทย์คุณกิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่1ของพรรคกิจสังคม สอบตกเป็นครั้งที่2รัฐมนตรีคนที่4คือนายประดิษฐ์พัฒนาประสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพรรคชาติไทยพัฒนาเจ้าของนโยบายกุญแจ2ดอกรอบนี้สอบตกในตำแหน่งผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่5เพราะคะแนนของพรรคพาสสปาร์ตี้ลิสต์เข้าสภาแค่4คนเท่านั้นสุดท้ายคือนายมั่นพัฒโนไทยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ลงสมัครในนามพรรคมาตุภูมิในบัญชีรายชื่อลำดับที่2แต่พรรคมาตุภูมิได้สสเพียง1คนจากลำดับที่1คือพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน